ทวีปอเมริกา เป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของโลก โดยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายและสวยงามทั้งในเชิงธรรมชาติและเชิงวัฒนธรรม ดังนั้นวันนี้พวกเราจะมาแนะนำ ห้า สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในทวีปอเมริกากันค่ะ สถานที่แรกคือ มาชูปิกชู
มาชูปิกชูตั้งอยู่บนยอดเขาสูงกว่า สองพันสี่ร้อยสามสิบ เมตร จากระดับน้ำทะเล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาแอนดีส ห่างจากเมืองโบราณกุสโก ประเทศเปรูราวๆ เจ็ดสิบ กิโลเมตร มาชูปิกชูสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ด้วยภูมิปัญญาของชาวเมือง พวกเขาได้สร้างที่นี่ขึ้นมาโดยปราศจากเครื่องทุ่นแรง หินทุกก้อนถูกจัดวางเรียงซ้อนกันอย่างสนิท แม้ในยามเกิดแผ่นดินไหว มาชูปิกชูก็สามารถอยู่ได้กับแรงสั่นสะเทือนมานานหลายร้อยปี มาชูปิกชูเคยเป็นดินแดนที่มีความเจริญรุ่งเรืองในยุคที่อาณาจักรอินคายังอยู่ในยุคเฟื่องฟู แต่เสื่อมลงจากการบุกรุกของชาวสเปนในศตวรรษที่ สิบหก จากนั้นหลายร้อยปีต่อมาจึงถูกค้นพบโดยไฮรัม บิงแฮม นักโบราณคดีชาวอเมริกัน อย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าผู้บุกรุกได้เข้ามาในอาณาจักรนี้ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้หลายคนคาดเดาสาเหตุที่เมืองนี้รกร้างกันไปต่างๆ นานา ปัจจุบันมาชูปิกชูได้กลายเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก และยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ โดยมีนักท่องเที่ยวมาเยือนสถานที่นี้ด้วยความตื่นตาตื่นใจไปกับสิ่งมหัศจรรย์ที่สร้างจากฝีมือมนุษย์แห่งนี้มากกว่า หนึ่งหมื่น คนต่อปี
อุทยานแห่งชาติอีกัวซู
อุทยานแห่งชาติอีกัวซู ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เป็นเขตอุทยานแห่งชาติของประเทศอาร์เจนตินาแล้วก็บราซิล เพื่อคุ้มครองรักษาสัตว์ป่าเขตร้อนหายาก เช่น เสือจากัวร์ สมเสร็จ นกไทนามัส แมวป่าโอเซล แล้วก็ตัวกินมดยักษ์ อุทยานแห่งชาติอีกัวซู มีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้เป็นอย่างมาก และมีน้ำตกที่ขึ้นชื่อว่ามีขนาดใหญ่แล้วก็สวยที่สุดในโลก นั่นก็คือ น้ำตกอีกัวซู น้ำตกอีกัวซู มีความยาวกว่า สี่ กิโลเมตร สูง สองร้อยหกสิบเก้า ฟุต ใหญ่กว่าน้ำตกไนแอการาถึง สามสิบ เท่า ละอองน้ำฟุ้งกระจายเสียงดังไปไกลกว่า ยี่สิบสี่ กิโลเมตร ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติด้วย เราสามารถมองเห็นน้ำตกอีกัวซูได้จากทั้งฝั่งอาร์เจนตินาแล้วก็บราซิล มีจุดชมวิวเป็นสะพานทอดยาวไปถึงตัวน้ำตก หรือสามารถล่องเรือเพื่อชมความงามของน้ำตกอย่างใกล้ชิดได้
เกาะอีสเตอร์
เกาะอีสเตอร์ ได้ชื่อว่าเป็นเกาะที่ไกลแล้วก็โดดเดี่ยวที่สุดในโลก อยู่ห่างจากชายฝั่งชิลีถึง สามพันห้าร้อย กิโลเมตร ประชากรกลุ่มแรกได้มาตั้งรกรากบนเกาะแห่งนี้เมื่อศตวรรษที่ สิบสาม จนถึงศตวรรษที่ สิบเก้า เมื่อก่อนเกาะนี้ไม่ได้ชื่ออีสเตอร์ มันมีชื่อพื้นเมืองว่าเตอปิโตเตเฮนัว ซึ่งความหมายก็คือ สะดือของโลก จนกระทั่งนักเดินเรือชาวยุโรปได้มาขึ้นฝั่งที่นี่เมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ในวันอีสเตอร์ จึงได้ตั้งชื่อเกาะให้ตรงกับวันที่ค้นพบก็คือเกาะอีสเตอร์ที่เราเรียกต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน เอกลักษณ์ที่พบเฉพาะบนเกาะอีสเตอร์ คือรูปสลักหินโมอาย ซึ่งมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ และส่วนศีรษะมีขนาดใหญ่ โมอายเกือบทั้งหมดที่ถูกพบบนเกาะถูกแกะสลักมาจากหินก้อนเดียว มีอยู่เกือบ หนึ่งพัน ตัวทั่วอุทยานแห่งชาติราปานุยประเทศชิลี ซึ่งไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์แน่ชัดว่ารูปสลักหินโมอายนี้ถูกสร้างขึ้นอย่างไร เพื่อจุดประสงค์อะไร มีแต่เพียงการสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นในราวศตวรรษที่ สิบสาม โดยชาวโปลินีเซียนที่เข้ามาตั้งรกรากบนเกาะแห่งนี้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ หรือเป็นตัวแทนของผู้นำ บุคคลสำคัญ ตลอดจนเป็นการแสดงออกถึงสถานภาพทางสังคม
แอนทิโลปแคนยอน
หุบเขาแอนทิโลป อยู่ที่เมืองเพจ รัฐแอริโซนา เกิดจากการพังทลายของชั้นหินนาวาโจแซนด์สโตน ถูกกัดเซาะอย่างฉับพลันจากกระแสน้ำที่ซัดผ่าน แล้วก็ความแรงจากกระแสลม พายุฝน ผ่านฤดูกาลต่างๆ ทำให้ที่นี่กลายเป็นที่เที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามเป็นอย่างมาก หุบเขาแอนทิโลปถูกจัดว่าเป็นหุบเขาที่อันตรายที่สุด เนื่องจากบริเวณนั้นอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ตลอดเวลา และระดับน้ำก็สามารถสูงได้ถึง สิบ เมตรเลยทีเดียว อีกทั้งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งดึงดูดใจช่างภาพทั่วโลกอีกด้วย เพราะมีสีสันจากธรรมชาติที่เกิดจากการตกกระทบของแสงอาทิตย์ที่สาดผ่านช่องแคบ สะท้อนกับสีของชั้นหิน เกิดเป็นความสวยงามที่น่าประทับใจเป็นอย่างมาก
เยลโลไนฟ์
เมืองเยลโลไนฟ์ ของนอร์ทเวสต์เทร์ริทอรีส์ ตะวันตกเฉียงเหนือของแคนาดา ตั้งอยู่บนชายฝั่งทางเหนือของเกรทสเลฟเลค ห่างจากปากแม่น้ำเยลโลไนฟ์ไปทางทิศใต้ แปด กิโลเมตร
เยลโลไนฟ์ ได้รับพิจารณาว่าก่อตั้งขึ้นในปี พ ศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลังจากพบทองคำในพื้นที่ จนกระทั่งปี พ ศ สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบเก้า เยลโลไนฟ์ได้กลายเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมทางเศรษฐกิจใน เอ็น ดับเบิลยู ที อย่างรวดเร็ว และได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงของนอร์ทเวสต์เทร์ริทอรีส์ ในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ในขณะที่การผลิตทองคำเริ่มลดลง เยลโลไนฟ์ได้เปลี่ยนจากการเป็นเมืองเหมืองแร่มาเป็นศูนย์กลางการให้บริการของรัฐบาลในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ อย่างไรก็ตาม ด้วยการค้นพบเพชรทางตอนเหนือของเมืองในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การท่องเที่ยว การขนส่ง และการสื่อสารได้กลายเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญของเยลโลไนฟ์
เยลโลไนฟ์เป็นเมืองเล็ก ๆ ที่เงียบสงบ มีทั้งแสงเหนือออโรร่า แล้วก็วิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม มีทะเลสาบและธรรมชาติที่ร่มรื่น เหมาะสำหรับการพักผ่อนเป็นอย่างมาก